อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ของท่านค่ะ ลงทะเบียนกลุ่มเปาะบาง ทำอย่างไรจึงจะได้เงิน 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พบกันวันนี้ค่ะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐมาฝากค่ะ จากมติที่ประชุมครม.ก็ได้เห็นชอบมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาค่ะ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้นำเสนอการช่วยเหลือเงินเยียวยา 3 กลุ่ม ก็ได้แก่กลุ่มเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุและผู้พิการ ในจำนวนทั้งหมด 13 ล้านคนค่ะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ที่มีฐานะยากจน ในจำนวน 1,400,000 ราย 2 ผู้สูงอายุในจำนวน 9,660,000 ราย และผู้พิการจำนวน 2 ล้านรายค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนั้นค่ะ รัฐบาลก็มีโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาทอยู่แล้ว ถ้าหากว่าได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ก็จะได้รับเงินส่วนนี้รวมกันไปด้วยค่ะ สำหรับเดือนมิถุนายนก็จะได้รับรวมกันอยู่ที่ 2,600 บาท เดือนกรกฎาคมจะได้รับอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยปกติกลุ่มนี้จะมีเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับการจ่ายเป็นขั้นบันได ตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาทอยู่แล้วค่ะ เมื่อเพิ่มโครงการเงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเข้าไป เดือนละ 1,000 บาท ก็จะได้รับดังนี้ค่ะ ในเดือนมิถุนายนจะได้รับ 2,600 ถึง 3,000 บาท เดือนกรกฎาคมจะได้รับ 1,600 ถึง 2,000 บาทค่ะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะเป็นกลุ่มผู้พิการ สำหรับกลุ่มผู้พิการนั้นก็ได้รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้ว เดือนละ 600 บาทต่อเดือน สำหรับมาตรการเงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง หากได้รับเงินเยียวยาด้วย ก็จะเพิ่มเป็นดังนี้ค่ะ สำหรับเดือนมิถุนายนจะได้รับอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ และเดือนกรกฎาคมจะได้รับอยู่ที่ 1,800 บาท โดยทั้งนี้หลักการเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางดังกล่าว ประชาชนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ แต่ใช้บัญชีของประชาชนที่ได้รับเงินสวัสดิการของรัฐอยู่แล้วค่ะ โดยสามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการสังคม ด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ระบบบูรณาการ ฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะแปะลิงก์ไว้ใต้กล่องแสดงความคิดเห็น และใต้วิดีโอให้ค่ะ ถ้าหากว่าท่านจะตรวจสอบ ก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดปุ่มตรวจสอบนะคะ ถ้าหากว่าหน้าจอแสดงผลการตรวจสอบ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ ก็จะปรากฏสวัสดิการที่ได้รับเช่น จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หรือได้สิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการเป็นต้นค่ะ หรือถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ ก็จะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์ค่ะ ในส่วนของกรณีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และกลุ่มคนพิการ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้าข่าย ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขต อบต.หรือเทศบาลก่อนค่ะ ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง และทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็กำลังพูดคุยถึงรายละเอียด ว่าจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ รวมไปถึงกลุ่มที่ตกหล่นอีกว่าจะต้องทำอย่างไรค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดข่าวสารเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ที่กำลังจะมีการช่วยเหลือในเร็วๆนี้นะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลมาฝากท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ